รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ชาวเน็ตจับพิรุธเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรเบิร์ตต้องเปลี่ยนชื่อ IG ตั้งค่าส่วนตัวให้เป็น ไพรเวต เนี่ยและลบผู้ติดตามทั้งหมดออกจากเดิมมีคนติดตาม IG 264 คน แล้วชาวเน็ตก็บอกโรเบิร์ตเป็นผู้ติดต่อขอเช่าเรือจากไฮโซปอนะครับแต่โพสต์นี้ถูกลบหายไปที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้โรเบิร์ตกับไฮโซปอถูกแจ้ง3ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับฝ่าฝืนใช้เรือไม่รับอนุญาตใช้เรือที่หมดอายุทั้งคู่ก็ได้รับการประกันตัวออกไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ basic เพราะว่า ไม่ว่าใครที่สมมติวันก่อนคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองอธิบดีอัยการน่ะ
ค่ะ
แกก็ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆสมมติพ่อขับรถไป แล้วประสบอุบัติเหตุลูกตายพ่อก็ต้องถูกดำเนินคดีแบบนี้ ทำการโดยประมาทเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
คือวันนี้หลายคนถามว่าทำไมคุณโรเบิร์ตไม่ไป เพื่อนอย่างไฮโซปอก็ชี้แจงในรายการบอกว่าคุณโรเบิร์ตเครียดกับเรื่องนี้มากจนกระทั่งความดันขึ้น
ครับ
แล้วต้อง admit ที่โรงพยาบาลแต่คราวนี้เนี่ยวันนี้คุณนฤพลอาจหารผู้สื่อข่าวช่อง8เราก็ไปคุยกับคุณแอนนาเพชรมันบันเทิงทางช่อง8ของเราในช่วงเช้านี่แหละนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณแอนนาจริงๆเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมมากบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังมองว่ากระติกพูดความจริงไม่หมดเพราะจากการเล่าเรื่องของกระติกแต่ละครั้งเนี่ยเล่าไม่ตรงกันคุณแอนนายังเล่าเรื่องที่ไม่เคยได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับทีมข่าวช่อง8ให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องแตงโมได้ปรึกษาบอกว่าอยากจะเปลี่ยนผู้จัดการ
โอ้
อันนี้คุณแอนนาเพจมันบันเทิงเล่าให้เราฟัง
ครับ
มีสาเหตุบางอย่างแต่ก็คงบอกรายละเอียดไม่ได้นะคะขอให้ไปให้ปากคำกับตำรวจก่อนดีกว่าส่วนเรื่องที่หลายคนตั้งข้อสงสัยบอกว่าบนเรือที่เกิดเหตุมีเรื่องของสารเสพติดจนทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตหรือเปล่าเรื่องนี้คุณแอนนายืนยันเลยนะคะบอกว่าแตงโมไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าเรื่องของการรับงาน entertain แน่นอนไปฟังคุณแอนนาเพชรมันบันเทิงค่ะ
สรุปตัวแอนนาเองยังเชื่อเหมือนที่กติกพูดไหมว่าแตงโมไปฉี่ มาถึงจุดนี้แล้ว
อันนี้แอนนาไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าเล่าแต่ละครั้งมันไม่ค่อยตรงกันทุกครั้งอะค่ะ ตอนแรกบอกว่าไปฉี่ตอนหลังไม่รู้ตอนคืออะไรไม่รู้ว่างงไปหมดแล้วแต่นาว่าเรื่องที่เขาเล่ามาอาจจะยังไม่จริงทั้งหมด
ยืนยันได้ไหมว่าแตงโมเป็นคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ดื่มมีบ้าง ดื่มโมเป็นคนดื่มอยู่แล้วแต่เรื่องยาเสพติดยืนยันว่าไม่มี เรื่องบอกว่าจะไปรับงานเอ็นยืนยันว่าไม่มี
แต่คนอื่นในเรือเราไม่รู้ถูกไหม
ใช่
เป็นไปได้ไหมสมมติแอนนาเป็นผู้จัดการให้แตงโมแล้วรับงานโดยที่ไม่บอกโม
ไม่รู้อะ แต่ก็มีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์เนาะ
มันก็มีสิทธิ์เพราะว่าบางทีโมไม่ถามอะไรเยอะ
ก่อนหน้านี้โมเคยมาปรึกษาเราเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนผู้จัดการหรือมีระหองระแหงอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะ
ยังไงโมปรึกษาว่าไง
อันนี้ขอแบบเก็บไปให้เล่าให้ตำรวจฟังก่อนได้ไหมคะ
โอเคแต่เอาเป็นว่ามีนะ
ค่ะ
โอเค
มันมีเรื่องที่คุณแอนนาส่งแชทให้คุณโมนะแล้วก็มีประเด็นเรื่องข้อความที่ส่งตอบกลับมาเนี่ยใช่คุณแตงโมหรือเปล่าเวลา สามทุ่ม56 เนี่ยคุณแอนนาเชื่อว่าแตงโมตอบเองนะ เพราะปกติแตงโมหวงโทรศัพท์มือถือมากแต่ไอ้ข้อความตอบเนี่ยมันแปลก คุณโมเวลาเขียนไปถามวันนั้นคุณแอนนาส่งไปบอกว่าจะโอนเงินค่างานให้แต่แตงโมกลับตอบสั้นๆว่าได้แป๊บ
อืม
หมายถึงได้แป๊บอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะซึ่งมันผิดปกติมันสั้น
อืม
จนเกินมันแปลกอะปกติจะยาวกว่านี้นะ
ค่ะ
ฮะคุณเรียกเป็นข้อสังเกตคุณแอนนาครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม